ไป
อืม
ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้ว
เออ
กูถามมึงในฐานะเพื่อน
ได้มึงถามมาเลยกูตอบได้
เวลาเยี่ยวเนี่ยพ่นขาตัวเองไหม เนี่ยมันจะไปขังในรองเท้ามึงนะ เนี่ย
เออเวลาเยี่ยวเนี่ยเรียกเยี่ยวหรือเรียกหยด
เป็นกับเขาด้วยเหรอ
ว้าวโพนี่
อยากจะบอกให้นะ เล็กนะน้องลูกสองนะจ๊ะ ของกูเอง
หมอช่วยทำมือทำพูด หมอช่วยมึงไม่ต้องพูดอ่ะ
อ๋อหมอช่วยทางวิทยาศาสตร์
หมอช่วยมันเนี่ยทำทำด้วยอีกคนนึงอ่ะ
ถึงว่าดิ
ลูก
อีตอนคลอดออกมาลูกวัวกันไกลผ่าตัดออกมาด้วย มึงนี่เลวมากเลยนะ
งั้นไปอยู่กับนายแฉะเลยปะ พี่คนนั้นเห็นไหม
ที่มีของเล่นนะไป
เห็นไหมถ้ามีของเล่น
ไม่ต้องมีของเล่นมาหลอกล่อหรอก
ไป
เห็นไหมพี่เขาอารมณ์
ไปอยู่
ตามมา
ดี
พี่เขา
ตามมาเดี๋ยว
เขาเป็นคนคลั่งรักนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูวัดไปทางนี้
ข้างรักจริง
ไม่ใช่ทัวร์
ข้างรักจริงเหรอ
ใช่
โอ๊ยพี่ก็ไม่ปฏิเสธเลยเนาะ โอ้พี่
ได้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้หนูก็ถามพี่นะพี่รักหนูไหมแค่นั้นแหละพี่ก็ตอบมา
รัก
พี่ก็พูดห้วนเกิน
ก็บอกว่า
พูดให้ยาวๆสาธยายให้เขารู้เออพี่ก็รักหนูไหมว่าอย่างเงี้ยเลยว่า